วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่แปด เรื่องการเกิดอุปราคา หน้าสองร้อยสี่สิบ ดูแผนภาพปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่กำหนดให้ แล้วระบุว่าคือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ใด พร้อมอธิบายการเกิดปรากฏการณ์ ภาพที่หนึ่ง ปรากฏการณ์สุริยุปราคา เกิดจากโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ โดยมีดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก ทำให้ดวงจันทร์บังแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลก เงาของดวงจันทร์จึงทอดไปบนโลก คนบนโลกที่อาศัยอยู่บริเวณที่เงาของดวงจันทร์ทอดมา จะมองเห็นดวงอาทิตย์มืดไปทั้งดวง หรือมืดบางส่วนชั่วครู่ ข้อสอง ปรากฏการณ์จันทรุปราคา เกิดจากโลกและดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์ โดยมีโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ ส่งผลให้โลกบังแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องไปยังดวงจันทร์ ทำให้เงาของโลกทอดไปบนดวงจันทร์ คนที่อยู่บนโลกในด้านที่มองเห็นดวงจันทร์ จะมองเห็นดวงจันทร์มืดชั่วครู่ หน้าสองร้อยสี่สิบสอง ข้อหนึ่ง พิจารณาภาพที่กำหนดแล้วขีดถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่สัมพันธ์กับภาพ ภาพที่หนึ่ง ปรากฏการณ์จันทรุปราคา เกิดในเวลากลางคืน สังเกตได้ด้วยตาเปล่า ภาพที่สอง ปรากฏการณ์สุริยุปราคา เกิดในเวลากลางวัน ข้อสอง ตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง เพราะเหตุใดเมื่อต้องการสังเกตการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา จึงต้องใช้อุปกรณ์สำหรับสังเกตปรากฏการณ์สุริยุปราคาโดยเฉพาะเท่านั้น แนวคำตอบ เพราะแสงจากดวงอาทิตย์สว่างมาก จึงอาจส่งผลทำให้ตาของเราสูญเสียความสามารถในการมองเห็นอย่างถาวรได้ ข้อสอง หากแต้วยืนอยู่บริเวณบนผิวโลกในพื้นที่เงาของดวงจันทร์ นักเรียนคิดว่าแต้วจะมองเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้หรือไม่อย่างไร แนวคำตอบ แต้วจะมองเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้ เพราะผู้ที่อยู่ในบริเวณเงาของดวงจันทร์จะมองเห็นดวงจันทร์มืดไปทั้งดวง หรือมืดบางส่วน หน้าสองร้อยสี่สิบสาม ข้อสาม อ่านข้อมูลแล้วตอบคำถาม ข้อมูลที่กำหนดให้ เราสามารถสังเกตเห็นปรากฏการณ์จันทรุปราคา ได้บ่อยกว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคา และเราสามารถใช้ตาเปล่าในการสังเกตปรากฏการณ์จันทรุปราคาได้ โดยในระหว่างที่เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง เราจะสังเกตเห็นดวงจันทร์ไม่มืดสนิท แต่มีสีแดงคล้ำ หรือผสมกับสีน้ำตาล สีเหลือง สีส้ม ซึ่งในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำลังเข้าสู่เช้ามืดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ที่อาศัยในประเทศไทยสามารถสังเกตเห็นการเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงได้ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดเราจึงสามารถสังเกตเห็นการเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาได้มากกว่าการเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา แนวคำตอบ เพราะเมื่อเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา ผู้ที่อาศัยอยู่ทางซีกโลกด้านกลางคืนที่หันเข้าหาดวงจันทร์จะสังเกตเห็นปรากฏการณ์ได้ทั้งหมด ส่วนปรากฏการณ์สุริยุปราคาเกิดเมื่อเงาของดวงจันทร์พาดมาบนผิวโลก ซึ่งเงาของดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลก ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใต้เงาของดวงจันทร์เท่านั้น จึงจะสังเกตเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้ ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ